สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายนี่วันนี้พามาชมดอกพุดตะแคงนะคะ นี่วันนี้ออกดอกเต็มต้นและบานหอมหอม ไม้ประดับไม้มงคลนะคะ หอมมาก ดอกก็จะมีสีเหลืองแบบนี้นะคะ นี่นะคะเพื่อนๆจ๋า ไม้ประดับไม้มงคล ปลูกในบ้านนะคะ นี่เห็นไหม กลิ่นหอมหอม นี่เวลาบานเขาก็จะบานแบบนี้ นี่เวลาบานนะคะ อันนี้ออก นี่ตอน อันนี้คือยังไม่บาน ยังไม่บานจะเป็นแบบนี้ นะคะ ออกเต็มต้นเลย พาชมนะคะ ไม้ประดับไม้มงคล สวยงามมาก นี่ออกเต็มต้นเลยนะคะ ใบของเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่คือต้นก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ต้นค่ะ โอเคค่ะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ